โอเคมาแล้วฮะ สวัสดีผมสวัสดีเพื่อนทุกๆคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับแกรอบที่แล้วเกมนี้ไปนะฮะ หนูทองโชคดี วันนี้ก็จะมาเล่นแฟนตาซีแคนดี้ไอซ์แลนด์นะครับผม ไป JDB ดีขับรอยัลออนไลน์12 ไป bet ที่ 12 บาทครับผม แน่นอนจากเท่าที่ดูนะฮะ ไม่ต้องอ่านอะไรเยอะ เพราะว่าอ่านไม่ออกนะครับผม ลงช่อง 1 2 3 นะฮะสำหรับสัญลักษณ์ฟรีสปินโบนัส และแน่นอนมีฮอตบอลลูนโบนัสด้วยโอเคคำอธิบายอ่านไม่ออกนะครับผม ส่วน Y แน่นอนแต่ในสัญลักษณ์ยกเว้น 2 สัญลักษณ์นี้นะจ๊ะ ส่วนสัญลักษณ์หลักๆ ก็จะมี 4 สัญลักษณ์ครับผม โอเค มาดูเพย์ไวกันก่อนเลยนะฮะ ก็มีทั้งหมด 50 รูปแบบเลยนะครับผม โอเคมา กดไปก่อน 100 ที มันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยว่ะ ไม่เห็นมีช่วงลุ้นอะไรกับเขาเลยอะ อุ้ย โอ้โหหมุนมาตั้งนานกูเพิ่งได้25 บาท
Nope.
โอ้พี่ คือแบบ โอ้โห ไม่ให้สักสัญลักษณ์อะไรกูเลยอ่ะแบบโอ้โหนี่เพิ่งได้5 บาท โอ้โหแล้วโบนัสขาดแต่โอ้เพิ่ม bet ก่อนเพิ่ม bet ก่อนเพิ่ม bet ก่อน พี่ โอ้ได้บาทเดียวเหรอ โอ้พี่โอ้โหอ๋อได้6 บาท เฮ้ยพิจารณาใหม่ได้ไหมวะสำหรับเกมนี้คือแบบกูไม่มั่นใจแล้ววะเฮ้ยวายว่ะ คือกูยังไม่ได้สักสัญลักษณ์อะไรเลยนะเนี่ย ก็แบบดูดิ ได้5 บาท6 บาทได้มากสุดเกมนี้ก็มี25 บาทมั้งช่วงแรกอ่ะ โอ้โหแล้วโอ้โห ทั้งเกมรอบเมื่อกี้ สัญลักษณ์โบนัสเพิ่งลงแถวแรกครั้งที่2นะฮะ เพิ่งได้ยินครั้งเสียงเอฟเฟกต์ของมันอะครั้งที่2นะฮะ กูหยุดก่อน เพิ่ม bet เป็น15ไปก่อน ไป เทอร์โบให้เลยไป เอาเสียงเพลงหายเสียงเพลงหายกูไม่เทอร์โบโอ้ แล้วแถวแรกไม่โอ้โอ้แถว2อยู่ข้างบน กดเทอร์โบแล้วเสียงเพลงหายว่ะ ไม่กดก็ได้ โอ้พี่ลงแถวแรกให้กูหน่อย เอาจริงถ้าได้ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะคืนกำไรจะคืนทุนหรือเปล่าได้นะด้วยซ้ำนะ โอ้โห รอบนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้75 บาทนี่คือเยอะที่สุดแล้วนะ อุ้ย75 บาทอีก อุ้ยหมวก อ๋อตรงนี้ไม่ได้เหรอ โอ้โหพี่ โค้งสุดท้ายแล้วพี่ โค้งสุดท้ายแล้วพี่มา25 บาทไปเลย เออ อุ้ย ได้สัญลักษณ์ไอ้บอลลูนว่ะยังไงอะพิกมี คืออะไร เอาตรงนี้ละกัน100เหรอ ตรงนี้โอ้200อ๋อเป็นอุ้ย300เลยเหรอ มันได้คูณว่ะ ตอนนี้ก็คืนทุนแล้วนะ คืนทุนแล้วนะเนี่ย แต่ยังไม่สะใจว่ะ มันต้องได้โบนัสดิว่ะ สักทีหนึ่งเถอะโบนัสโอ้ โอ้เดี๋ยวเล่นไม่ลง โอ้โหพี่มาหน่อยพี่ พี่ครับพี่มาหน่อยพี่ เอาจริงๆไม่น่าได้หรอก สำหรับสลักโบนัสหรือฟรีสปิน นะฮะไม่น่าได้หรอก มันได้ยากซะเหลือเกิน ดูดิหมุนมันจะ100 ครั้งเร็วนี่ เนี่ยตัวเลขตรงนี้นี่ที่อยู่ข้างๆเนี่ย กด100 ครั้งนะ เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่15 ครั้งอ่ะยังไม่ได้ สลักฟรีสปินโบนัสเลยอ่ะ เฮ้ยลุ้น กล้าได้เร็วได้เร็วได้เร็วเฮ้ย ทุนเหลือ600เอากลางๆไปแล้วกันกูชอบเลข8นะเอาจริงๆชอบเลข8อะไรอ่ะ อุ้ย มันเหมือนเป็นเหมือนสัญลักษณ์วายอ่ะเนาะ อุ้ย อย่างเยอะเลย อ๋อไม่ได้เหรอ โอ้ไม่มาว่ะ คือตอนนี้ คืนทุนแล้วนะคืนทุนแล้วที่เหลือคือกำไรละกำไรมา100 200 300เอ้ยกำไรมา300แล้วว่ะ ช่องสุดท้าย ขอเยอะๆหน่อยเพื่อน โอ้ มาแค่นี้เองเหรอ กำไรประมาณ400อะนะ กำไรประมาณ400กว่าหรือเกือบ400หรือประมาณเท่าไหร่นี่แหละเราลองมานับดู ก็จบแบบสมบูรณ์แบบอะนะ ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็คงจะได้กำไรเยอะกว่านี้ ก็ประมาณนี้นะฮะกำไรประมาณ300เกือบ400นะฮะกำไร385เกมนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาลงคลิปทุกท่านก่อนใครว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าเจอกัน